โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสวัสดีท่านผู้ฟังกัะยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิง่งท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเริ่มสวดดังนี้นะโมตัสสะพะคะวะโตอะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมเมตตากรุณามหาลาภะวิโสทายะโชควิโลปัญญาวจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนะโม เมตตากรุณามหาลาภวิโสทายะโชคะวิโลปัญญาวจัธนะโมธรรมมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนะโมเมตตากรุณามหาลาภวิโสทายะโชคะวิโล ปัญญาวจะธทนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนะโมเมตตากะลุณามหาลาภะวิโสทายะโชควิโรปัญญาวจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเม โอมนะโมเมตตากระุณามหาลาภะวิโสทายะโชคะวิโรปัญญาวจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนะโมเมตตากระลุณามหาลาภะวิโสทายะ โชควิโลปัญญาวจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนะโมเมตตากรุณามหาลาภะวิโสทายะโชควิโลปัญญาวัจจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพัง พระวันตุเมโอมนโมเมตตากะรุณามหาลาภะ,ะ,ะวิโสทายะโชควิโรปัญญาวจะธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมโอมนโมเมตตากะรุณามหาลาภะ วิโสทายะโชคะวิโลปัญญาวจทธนะโมธรรมังเจริญสัพพลาพังพระวันตุเมท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องลั c คกี้ a ช n แนลในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทางสมัครสมาชิกซุปเปอร์แตง่งซุปเปอร์แชท ซูเปอร์สติ๊กเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ